อ้าวสวัสดีพี่น้องเรามาต่อนะครับ ก็คือบทที่ 17 ต่ออีกรอบหนึ่ง พูดถึงผู้หญิงที่อยู่บนหลังสัตว์ร้ายนะครับทูตสวรรค์องค์หนึ่งจาก7องค์ที่ถือขัน7ใบนั้นเข้ามาพูดกับผมว่ามานี่สิมาดูการลงโทษที่กำลังจะเกิดขึ้นกับหญิงโสเภณีที่มีชื่อเสียงโด่งดังผู้ที่นั่งอยู่บนแม่น้ำหลายสายพวกกษัตริย์ทั่วแผ่นดินโลกได้ทำผิดบาปทางเพศกับเธอและพวกคนชั่วที่อยู่บนโลกก็ได้ดื่มเหล้าองุ่นของเธอจนเมามาย และทำผิดบาปทางเพศกับเธอ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้นะครับตอนที่ผมอ่านหนังสือพระคัมภีร์ฉบับ วิวรณ์เนี่ย17 18 19 20 21นะครับก็คือ ผมเห็นภาพหนึ่ง ก็คือตัวแทนของโลกนี้นะครับของความมืด เปรียบเสมือนหญิงโสเภณีคนนี้ และเมืองในโลกนี้ สำหรับเมืองที่เป็นเมืองชั่วร้ายก็แทนโดยบาบิโลนนะครับ ส่วนของ ฝ่ายของความสว่างของพระเยซูก็คือเจ้าสาว และเมืองสำหรับของฝ่ายของ พระองค์ก็คือเมืองเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นมันมีการเปรียบเทียบกันหญิงโสเภณีกับเจ้าสาวเมืองบาบิโลนกับเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์นะครับตอนนี้ผมมีความคิดว่าพระองค์กำลังจะทำอะไรตอนนี้หลังจากที่ทั้งแตรและขันเสร็จสิ้นแล้ว พระองค์กำลังจะบอกว่าพระองค์จะทำลายทั้งคนชั่วและเมืองชั่ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็จะจัดการกับคนที่อยู่เบื้องหลังเมืองชั่วและคนชั่วนั่นก็คือสัตว์ร้ายและพูดธรรมเจ้าจอมปลอมและในที่สุดก็ซาตานตัวเอ นะครับอันนี้คือขั้นตอนไทม์ไลน์ของพระองค์ก็มีผมบอกแล้วว่าไทม์ไลน์มีหนังสือวิวรณ์นี่เป็นหนังสือที่พูดถึงไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นการที่จะมาบอกว่าบาบิโลนเป็นกรุงโรมที่ถูกทำลายในคศที่เข้ามาทำลายเยรูซาเล็มในคศ70พระองค์ก็เลยทำลายกรุงโรม ที่แทนโดยบาบิโลนนี้จึงไม่ถูกต้องเพราะว่าไทม์ไลน์ตรงนี้เราต้องรู้ว่าเราทั้งหมดจะต้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระเยซูกับพระเจ้าแล้วเราเป็นคนมองจากข้างบนลงมาถึงสิ่งทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ตั้งแต่ขัน7ขันก็ดีหรือแตร7แตรก็ดีและการทำลายเมือง หญิงโสเภณีนี้และทำลายบาบิโลนนี้ก็เป็นการทำลายคนชั่วในโลกนี้กับเมืองในโลกนี้ ที่เราอยู่ข้างบนนู้นมองลงมาเพราะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าพระองค์จะไม่เหลือไว้เลย ทั้งคนชั่วและเมืองชั่ว แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังของเมืองชั่ว และคนที่อยู่เบื้องหลังใหญ่ก็คือซาตานเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะลงโทษ ทั้งหญิงนี้และเมืองบาบิโลนซึ่งจริงๆแล้วสองอันก็ แทบจะแยกจากกันไม่ได้เลยบางครั้งก็พูดเป็นลักษณะของหญิงโสเภณีชั่วบางครั้งก็พูดเป็นเมืองบาบิโลนแทนกันไปก็แทนกันมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาอ่านแล้วพี่น้องก็จะเห็นภาพก็คือจากนั้นพระวิญญาณก็ครอบงำผมทูตสวรรค์องค์นั้นนำผมไปที่เปล่าเปลี่ยวแห้งแล้งที่นั่นผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนสัตว์ร้ายสีแดงเห็นไหมครับอันนี้ก็อยู่เบื้องหลังผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหญิงชั่วหญิงโสเภณีคนนั้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับทั้งตัวของสัตว์ร้ายเต็มไปด้วยชื่อที่ดูหมิ่นพระเจ้ามันมี7หัวและ10เขาผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวด้วยชุดสีม่วงและสีแดงเข้มตัวเธอประดับด้วยทองคำเพชรนิลจินดานะและไข่มุกในมือของเธอมีถ้วยทองคำที่เต็มไปด้วยสิ่งน่ารังเกียจและสิ่งสกปรกเพราะเธอทำผิดบาปทางเพศบนหน้าผากของเธอมีชื่อหนึ่งเขียนไว้ซึ่งมีความหมายลึกลับว่ากรุงบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่แม่ของพวกหญิงโสเภณีและแม่ของการกระทำลามกอนาจารทั้งหมดบนโลกทั้งหมดนี้ไปรวมอยู่ในผู้หญิงคนนั้น ถ้าออกมาเป็นลักษณะเมืองก็คือเมืองบาบิโลนนั่นเองบาบิโลนไม่ใช่บาบิโลนที่กษัตริย์นบูคัดเนซัรอยู่อีกต่อไปไอ้นั้นมันโบราณแล้วสมัยก่อนโน่น ที่ไปทำไมนักกวาดต้อนคน ยูดาห์ฝ่ายใต้ไปเป็นอะไรนะไปเป็นเชลยถึง3ครั้งและทำลายวิหาร ในกรุงเยรูซาเล็ม จนราบเรียบแม้กระทั่งกำแพงเมือง ราบเรียบหมดเลยและต่อมาก็อาณาจักรโรมอีกใช่ไหมครับอาณาจักรโรมก็มาทำลาย วิหารในกรุงเยรูซาเล็มจนราบเรียบเหมือนกันในคศ70ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ได้พูดถึงที่นี่เพราะที่นี่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น พี่น้องต้องเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังผมจะพูดนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับสิ่งนี้จะทำไมถึงผมถึงรู้ว่ายังไม่เกิดขึ้นเพราะเรายังนั่งอยู่ที่นี่ยังเป็นคนอยู่ ตอนที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเราจะต้องเป็นวิญญาณแล้วอยู่กับพระเจ้าอยู่กับพระเยซูอยู่กับลูกแกะบนสวรรค์โน่นและมองลงมาเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พูดถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึงและบาบิโลนนี้ก็เป็นเมืองชั่วร้ายซึ่งตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้พระองค์เสด็จกลับมารับพวกเราเมืองบาบิโลนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นเมืองสามเมืองนี้เมืองสหรัฐอเมริกาเมืองจีนหรือเมืองรัสเซียประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนหรือประเทศรัสเซีย ซึ่ง มันมีลักษณะ คล้ายๆแบบนี้ที่อธิบายแต่ถ้าต่อไปถ้ายังไม่มาผ่านไปอีกไม่รู้กี่ร้อยปีตอนนู้นประเทศอื่นๆอาจจะขึ้นมาครองโลกเจ้าโลกอ่ะพูดง่ายๆคือบาบิโลนเนี่ยเป็นเจ้าโลกในนี้ ผู้หญิงนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งใหญ่มาก เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากถ้าเป็นผู้นำแล้วเมืองบาบิโลนก็เป็นเจ้าโลกเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าโลกที่พูดถึงก็อาจจะมีประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนแล้วก็ประเทศรัสเซียใช่ไหมครับเพราะ3อันนี้เป็นแคนดิเดตกันไม่รู้อันไหนจะเป็นบาบิโลนก็เป็นตัวแทนได้ แต่เมื่อผ่านไปสมมุติอีก100-200 ปีเมืองอื่นๆขึ้นมาเป็นเจ้าโลกเราก็ไม่รู้ตอนนั้นก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นบาบิโลนณจุดนี้คือ เจ้าโลกของตอนนั้นที่เกิดขึ้นที่พูดถึงโอเค แล้วผมเห็นผู้หญิงคนนั้นมาเมาเลือดของคนของพระเจ้าและเลือดของคนทั้งหลายที่ต้องตายเพราะได้เป็นพยานกับแสดงว่าเมืองนี้เนี่ยนะไม่เก็บคนของพระองค์ไว้คนที่เป็นพยานถึงเรื่องของพระองค์อะไรมันฆ่าหมดไม่ไว้นะครับครั้งแรกที่เห็นผู้หญิงคนนั้น ผมรู้สึกประหลาดใจมากทูตสวรรค์องค์นั้นบอกว่าจะแปลกใจไปทำไมนะเราจะอธิบายถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ของผู้หญิงคนนั้นและสัตว์ร้ายทั้ง7ที่มี7หัวกับ10เขานั่นนะครั้งหนึ่งสัตว์ร้ายนี้เคยมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้มันไม่มีชีวิตแล้วและอีกไม่ช้ามันก็จะขึ้นมาจากหลุมที่ลึกมากและตัวมันต้องพบกับความย่อยยับพบกับความย่อยยับตอนไหนตอนที่พระเยซูมาบนม้าขาวและไปสู้กับพระเยซูสงครามอามาเกดอนมันถูกจับ พร้อมกับลูกน้องของมันโยนลงไปในบึงไฟกำมะถันที่ร้อนแรงที่ไม่มีวันดับและถูกทรมานที่นั่นทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับดังนั้นพวกคนชั่วที่อยู่บนโลกนี้ที่ไม่มีชื่อจดอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตตั้งแต่ วันสร้างโลกก็จะประหลาดใจเพราะพวกเขาจะเห็นสัตว์ร้ายตัวนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตและตอนนี้ไม่มีและแต่จะกลับมาเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในหนังสือชีวิตก็จะต้องมีจุดจบเหมือนกันกับสัตว์ร้ายนี้นะครับคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ก็คือใครครับก็คือคนในโลกนี้ที่ไม่ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์พูดหลายครั้งแล้วนะครับที่ไม่เชื่อ ว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาไถ่บาปให้กับเรานั่นเองเรื่องนี้ต้องใช้สมองคิดถึงจะเข้าใจเห็นไหมครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันต้องใช้สมองคิดต้องตรึกตรองนิดนึงต้องใช้เวลาพินิจพิจารณาไม่ใช่อ่านอ่านอ่านแล้วจะรู้เรื่องไม่มีครับจะต้องใช้คิดหัวของสัตว์ร้ายทั้ง7หมายถึงเนินเขาทั้ง7ที่โสเพณีนั่งอยู่นะครับและยังหมายถึงกษัตริย์7องค์ด้วยกษัตริย์5องค์แรกตายไปแล้วตอนนั้นนะไม่ใช่ในเรื่องอดีตนะอันนี้ตอนนั้นที่เกิดขึ้นอีกองค์หนึ่งยังปกครองอยู่เดี๋ยวนี้ ส่วนองค์สุดท้ายยังไม่มาเขาบอกมี7องค์ใช่ไหม5องค์ตายไปแล้ว องค์ที่กำลังครองอยู่คือองค์ที่6องค์ที่7ยังไม่มาแต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นมาองค์ที่7มาก็จะถูกกำหนดให้อยู่แค่ประเดี๋ยวเดียวก็ครองบัลลังก์อยู่แป๊บเดียวส่วนเจ้าสัตว์ร้าย ที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตตอนนี้ไม่มีชีวิตแล้วนั้นก็คือกษัตริย์องค์ที่7นี้ ก็คือกษัตริย์องค์หนึ่งใน7องค์นั้น ที่จะมาเป็นกษัตริย์องค์ที่8และกำลังจะไปสู่ความย่อยยับของมันก็หมายความว่าอย่างนี้มีกษัตริย์อยู่7องค์เพราะว่ามีหัวอยู่7หัวใช่ไหม7องค์5องค์อ่ะตายไปแล้วองค์ที่6กำลังครองอยู่องค์ที่7ยังไม่มา แต่องค์ที่7นี้จะมาก็แป๊บเดียวก็คือไอสัตว์ร้ายนั่นเองคือองค์ที่7แล้วมันตายไปแป๊บเดียว3วันครึ่งมันก็จะกลับมาเป็นองค์ที่8เข้าใจไหมก็พูดถึงองค์ที่7และองค์ที่8ก็คือสัตว์ร้ายนั่นเองแล้วมันก็จะไปสู่ความย่อยยับของมันก็คือไปสู้กับพระเยซูในบทที่19นั่นเองส่วนเขา10อันที่คุณเห็นหมายถึงกษัตริย์10องค์ที่ยังไม่ได้ขึ้นครองแผ่นดินของตนแต่จะได้รับสิทธิอำนาจที่จะเป็นกษัตริย์ครอบครองร่วมกับสัตว์ร้ายตัวนั้นนะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงเท่านั้นพวกกษัตริย์ทั้ง10องค์นี้ต่างตกลงพร้อมใจกันมอบฤทธิ์อำนาจและสิทธิอำนาจให้กับสัตว์ร้ายเห็นไหมยกให้กับ10อันยกให้กับ1มาเป็นหัวในการนำทัพไปสู้กับพระเยซูด้วยและสิ่งที่มันจะทำและผมก็เชื่อว่ามันก็ เป็นคนทำลายบาบิโลนที่กำลังจะพูดถึงในบทที่18เดี๋ยวจะดูกันนะสิทธิอำนาจให้กับสัตว์ร้ายดังนั้นพวกเขาจะทำสงครามกับลูกแกะเห็นไหมแต่ลูกแกะจะเอาชนะพวกเขาได้เพราะลูกแกะคือองค์เจ้าชีวิตที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นกษัตริย์ที่มีฤทธิ์อำนาจมากที่สุด The Lord of Lords The King of Kings ในภาษาอังกฤษใช้อย่างนั้นนะครับคนที่อยู่กับพระองค์นั้นคือคนที่พระองค์เลือกเรียกและเลือกมาเพราะเขานั้นซื่อสัตย์พวกเราจะกลับมาพร้อมกับพระองค์บนม้าสีขาวนั้นและเราก็จะนั่งบนม้าสีขาวมาครอบครองบัลลังก์กับพระองค์ 1,000 ปีเพราะฉะนั้นพวกเราคือคนที่พระองค์ได้เลือกและเรียกมาแล้ว นะครับโอเคไม่มีอะไรผิดสัตว์ร้ายตัวนั้นได้รับ อาณาจักร10อาณาจักรยกมันขึ้นมาเป็นหัวในการนำทัพมาสู้กับสัตว์ร้ายก็คือลูกแกะในวิวรณ์บทที่19และสุดท้ายมันก็จะแพ้ย่อยยับนะครับ ต่อมาทูตสวรรค์พูดกับผมอีกว่าแม่น้ำที่คุณเห็นหญิงโสเภณีนั่งอยู่นั้นคือทุกเผ่าทุกภาษาทุกเชื้อชาติและทุกชนชาติเห็นไหมครับแม่น้ำนั้นก็คือทั้งโลกนี่เองเธอและบาบิโลนเป็นเจ้าโลกพูดง่ายๆเธอก็เป็นผู้นำของโลกถ้าพูดง่ายๆก็คือหญิงโสเภณีนี้ก็เป็นผู้นำของโลกก็คือความผิดบาปทั้งหลายทั้งสิ้น มันดูเหมือนกับเป็นโสเภณีเมื่อไปเปรียบเทียบกับเจ้าสาวเทียบกันไม่ได้เลยเจ้าสาวบริสุทธิ์ผุดผ่องนะไม่มีตำหนิด่างพร้อยแต่พอเป็นหญิงโสเภณีก็คือคนที่มีความชั่วร้ายในโลกนี้ที่ไปกราบไหว้รูปเคารพก็มีชู้เป็นการเล่นชู้เป็นหญิงโสเภณีเปรียบกับหญิงโสเภณีที่ไม่มีค่าอะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวแม่ด้วยเป็นหญิงโสเภณีตัวแม่ด้วยที่ก่อกำเนิดหญิงโสเภณีอีกจำนวนมากมายในโลกนี้นะครับอันนี้เธอนั่งอยู่บนแม่น้ำนั่นน่ะเธอนั่งอยู่บนโลกครองโลกนี้ครองบัลลังก์ในโลกนี้นะครับสัตว์ร้ายตัวนั้นและเขาทั้ง10ที่คุณเห็นเนี่ยจะเกลียดชังหญิงโสเภณีพวกเขาจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างของเธอไปและจะทอดทิ้งเธอไว้ให้เปลือยเปล่าพวกเขาจะกินเนื้อของเธอและเอาไฟเผาร่างที่เหลืออันนี้จะเกิดขึ้นในบทที่18ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าในบทที่18ก็จะเห็นว่ามัน เมืองนี้มันจะ พังพินาศย่อยยับไปแล้วก็จะถูกเผาควันขึ้นจากเมืองมันเนี่ยไม่มีวันหมดสิ้นเลยขึ้นมาตลอดเนี่ยนะครับเพราะพระเจ้าได้ดลใจให้พวกเขาทำตามแผนของพระองค์พระองค์ทำให้พวกเขาตกลงพร้อมใจกันมอบฤทธิ์อำนาจให้กับสัตว์ร้ายปกครองจนกว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้จะสำเร็จก็คือพระองค์นี่แหละเป็นคนดลใจให้ไอ้10กษัตริย์10องค์นั้นนะตั้งไอ้ตัวสัตว์ร้ายขึ้นมาเป็นใหญ่และตัวสัตว์ร้ายนี้เองเดี๋ยวจะมาสู้กับลูกแกะนอกจากจะสู้กับลูกแกะแล้วยังจะมาทำลายกรุงบาบิโลนตามแผนของพระองค์พระองค์ชอบมีแผนอย่างนี้ก็คือจะใช้คนชั่วกว่ามาทำลายคนชั่วและหลังจากนั้นพระองค์ก็จะมาทำลายคนที่ชั่วกว่านั้นซึ่งเกิดขึ้นแล้วในพระคัมภีร์เดิมบ่อยครั้งพระองค์ทำเช่นนั้นเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยเพราะอะไรเพราะพระเจ้าได้ดลใจให้พวกเขาทำตามแผนของพระองค์พระองค์ทำให้พวกเขาตกลงพร้อมใจกันมอบอำนาจให้กับสัตว์ร้ายปกครองจนกว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้จะสำเร็จก็คือทำลายทั้งอะไรครับทั้งบาบิโลน และทำลายตัวของพวกมันเองที่ถูกทำลายโดยลูกแกะนะครับส่วนหญิงที่คุณเห็นนั้นคือเมืองใหญ่ที่ปกครองเหนือกษัตริย์ทั้งหลายบนโลกนี้ก็คือเจ้าโลก นั่นเองผู้หญิงนี้เป็นได้ทั้งตัว ไอหัวหน้าใหญ่ ก็คือผู้นำที่ครองโลกนี้หรือเมือง อภิมหาอำนาจในโลกนี้เป็นได้ทั้งสองอย่างในตัวเดียวกันเหมือนกับเจ้าสาวกับเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์ก็เปรียบเหมือนกันเลยเพราะว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นเมืองที่ลงมาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพตรงนี้ก็คือว่าจะมีสัตว์ร้าย เกิดขึ้นที่ได้รับอำนาจฤทธิ์อำนาจจาก กษัตริย์10องค์ ที่เป็นเขา10เขาอะนะครับมอบอำนาจให้กับสัตว์ร้ายขึ้นมาครอบครองแต่ทั้งหมดนี้เป็นการดลใจเป็นแผนงานของพระเจ้าที่จะจัดการบาบิโลนก่อนแล้วเดี๋ยวจะจัดการสัตว์ร้ายทีหลัง ครับผมหวังว่าพี่น้องจะไม่สับสนและเข้าใจนะว่าหญิงโสเภณีคนนี้ที่โด่งดังนี้กับเมืองบาบิโลนนั้นก็พูดเรื่องเดียวกันนะครับ หญิงโสเภณีก็รวบรวมความชั่วทั้งหมดในโลกไปอยู่ที่เธอเมืองบาบิโลนก็รวบรวมความชั่วทั้งหมดในโลกไปอยู่ที่เมืองบาบิโลนเพราะฉะนั้นทั้งสองอันเป็นตัวแทนของความชั่ว ฝ่ายมืด ส่วนฝ่ายสว่างก็คือใครครับ เจ้าสาวของพระคริสต์ก็คือพวกเราและเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์นั่นเองครับหวังว่าจะเข้าใจสวัสดีครับ